สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็จะ มายามบ่วงหนูนะครับ มื้อเช้านี้เราได้มาใส่ไว้นะครับ ใส่เพิ่มไว้ประมาณ ยี่สิบกว่าหลังนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีโตมีแต้มบ่ครับ หรือจะ หรือจะมียามมื้อเช้าก็บ่รู้เพราะว่า เดือนแจ้งมาก เดือนแจ้งครับโอ้ย นะครับผมไปครับ คุณนะครับคล้องมัน เบื้องหลังแรกนะครับ จะมีโตบ่ หลังแรกคือสิได้เนาะคืนนี้ โอ้หลังแรกโอ้ ห้อยมันผ่านอยู่ตัวนี้ครับ โอ้ ห้อยต่ำอยู่ เนี่ย เดี๋ยวผมขอแซ่ไม้กันนะครับ ติดหลังไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับผม
ตายแล้วปะ
นี่ครับพี่น้อง
ตายวะ
ผมมายามหนูครับ วันตายครับ นี่ครับผมตกเย่ครับ อือหือ
อู
ห้นูหุกเย่ครับ นี่ครับโอ้
อู้
โห
ว้าตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวนี้ครับ มาต้องใกล้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้
เนี่ยดุดนะ
เคาะเล่นแล้วเนาะมีดจุ่ม
โอ้ ต่อหัวเลย
เดี๋ยวลงเยี่ยมก่อน
อ่า หนึ่งแต้มครับ
นี่ครับผมเอฟครับ
อืม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
โอเคน้องมันจะเห็นเลือดไหล ครับผมเอามาใส่หนูนะครับ นี่ครับแถวบ้านยาแฝก เช้าๆมายาม ใส่บ่วงประมาณ ยี่สิบหลังเนาะเอ้ยมาถึงเนาะนะน้อง ประมาณสิบกว่าหลัง นี่ผลงาน เฮ้อ นี่ครับผม ใหญ่เลยครับ พอแขนใหญ่ก็แขนผมหมดแล้วครับนี่ นี่ครับสภาพหมาย หนาวหนาว ได้แล้วครับบานนี้ได้ขัวแล้ว ครับ อ๋อสุดยอด มาหน้าเศร้าๆนะครับ เถียงหน้า นี่ครับ นี่เพิ่นก็ไปเบิ่งกล้วยหนูต่อนะครับ หาของ เดี๋ยวจักหน่อยรอเพิ่นเกี่ยวเขาออกแน่นอน มันขึ้นกันแท้แท้ หนูขึ้นกันแท้เฮาสิได้หาง่ายพร้อมเด้บัดนี้ นี่ครับ สภาพหน้า หน้าล่างหน้าล่าง <laughs> ครับผม ไปเจอกันมื้ออื่น เดี๋ยวมาหยามอีกรอบตอนเช้า น่าจะมีอีกโตอยู่ เอฟเอฟ